พุ่งสด1ที2ที3ที4ทีไม่ต้องคีก็เกิดได้เสีย flicker ด้วยวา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 ยเฮ้ยดึงมาดิ เฮ้ยสวยพุ่ง2 ulti ยัดหน้า3โอ้โห double kill แบบไม่ต้องมี critical และประกาศอย่างแท้ครับผมเพื่อนกูที่อยู่ดาวอังคารมึงรับรู้ไหมว่า skin มึงเป็นขี้อะไร เพื่อนผมที่ชอบมุดไปเล่นเซิร์ฟนอกเพื่อรีวิวตัวใหม่ๆ skin ใหม่ๆก่อนใครเพื่อนมันบอกกับผมว่าไอ้กาย ลิง skin ใหม่มึงต้องซื้อแม่งโคตรโกง cri ทุกดอกเชี่ยอย่างที่เรารู้กันความเก่งของลิงมันอยู่ที่ cri ถ้า cri ออกคือจบกูเชื่อมึงเพื่อนเพราะงั้นลิง skin ใหม่ ซื้อเลยครับ 890 คูปองเท่ด้วยไงและเป็น cri เกือบทุกดอกด้วย จัดดิ รออะไรอ่ะแค่ท่านั่ง ก็กินขาดแล้ว แต่จะจัดแบบแพ็คครับผมเพราะมันจะมีป้ายประกาศคิวทีหนึ่งประกาศให้ทั้งโลกได้รับรู้ซื้อเลย โอ้โหเพลงก็โคตรมันเราไปคลียับยับคิวยับยับประกาศไปให้ถึงดาวอังคารที่เพื่อนผมมุดอยู่ได้รับรู้เลยครับว่าลิงกายหงิดมันมาอะกระเป๋าเต็มพี่มาละน้อง เราดูไปแล้วไม่ต้องแอคไอ้ลิงจ๋อแล้วกรอบโปรไฟล์มันมาต่อแต่ทีเด็ดเลยคือไอ้ตรงนี้แหละป้ายประกาศคิวอยากเห็นมากๆว่าเป็นยังไงวู้ปะทุกคนไปคริ ยับยับกันเถอะโอ้โห เทวนาน first pick คือคุณไม่ได้เกรงกลัวเกรงใจลิงคริ 99% ของพี่เลยนะไม่ใช่มึงลิงตัวนี้โอ้ skin ลิงผมก็เยี่ยมกันนะเนี่ยโอ้โห ผมกดลิงมามันกดมากะก้าส่วนผมนาย มิน วูคองคริ 99% มากๆโอ้โห กด carry มาต่ออีกตัว คิดว่ามึงจะแบบปึ๊บปั๊บชแวบหลบคลีพี่ได้เหรอเอรันดออีกฝั่งนี่คือแบบประมาทลิงผมมากเว้ยทุกคน อิลูเมียเทรน สู้ๆนะปกป้องเหล่า mage เหล่า carry ของเองให้ดีพวกมันจะได้หร่องโปกันแน่นอนลิงโปคีโปคีเขาลิงโป โป แบบโกโก้อะทุกคน โป โป มาละ ลิงไก่หงิดพร้อมกับ skin โปรครีโอ้โหแล้วดูอาวุธโคตรเท่โอ้โหนึกว่าเชนซอแมน เท่จริงจากกระบองสู่อู้เท่ อาวุธอะไรโอ้ เอฟเฟกต์ก็อลังการด้วยนะเอาเรื่องนะ โอ้โห เกินไปเป้าอุ้ยทำไมมันแหลมยังอ่ะเอาเดียวดิ เราเล่นอุ้ยพี่ ก <laughs> ลัวมาดูนะครับว่าคีย์บอร์ดขนาดไหน2นัดคีย์เลยโอ้โหคีย์บอร์ดจริง2ทีก็คีย์แล้ว4 5 6 7 8 8คีย์ครับโอเคโอเคไม่เห็น 100% เลยสงสัยเพราะยังไม่มีของครับ กว่าบูจะตายคีย์แค่2นัด อุ้ยเฮ้ย5 นัดแล้วนะ6 7 8เดี๋ยว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
9 ดอกไม่คีสักดอกหรือว่ามันอาจจะเน้นคีคนครับ skin นี้อาจจะเน้นคีคนผมเข้าใจแล้วมันเน้นคีคนตอนทุบหน้าคนน่าจะคีแตกรัวๆตอนนี้ต้องทนไปก่อน ปกติแล้วผมจะ รัดออกถุงมือคริ4 ชิ้นนะครับแต่ว่า skin นี้ไม่ต้องออกครับเพื่อนผมบอกคีบ่อย ไม่ต้องพึ่ง item พึ่ง skin โอ้โหปูไปเกิด บนน่าจะได้ปิดนะครับแต่ขอเคลียร์กลางก่อนโอเคไม่ทันแล้วทอนกูไปเกิดต้องดักคนน้อยกว่า พี่มาลองหนึ่งนัดขี้อุ้ยขี้นะขี้จริงนัดแรกขี้หัวแตกเลยแล้วดอเกือบครึ่งหลอด ต่อได้ป่ะต่อได้ป่ะสนะอันติโอเคไอ้ลันดอบอกแล้วมึงไม่ต้องมาทำช้ำใส่กูกูทุบสดกูทุบสดกูตายกูไปเกิดครับผมอีลูเมียทำไมไม่ไปอีลูเมียช็อตเมื่อกี้เสียทรงเลยอีลูเมียแสบจริงช็อตเมื่อกี้ chain combo กับเทนได้สวยจัด เฮ้ย ขี่บ้างเพื่อนก่อนอื่นฉันขอเห็นเอฟเฟกต์ประกาศคิวหน่อยได้ไหม เรนดอร์กลัวครับเห็นลิง skin นี้หนีหางจุกตูครับและมีหน้าเรียบร้อยไปเกิดครับผมเข้าสู่ตอนนี้นะ2 นัด2 นัด4 5โอ้โห5 ทีกว่าจะคลีขอบคุณที่คีตอนท้ายเลยเฮ้ยบนแหลกมากไปปิดด่วนไปปิดด่วนไอเทนนี่ทรงเยอะเหมือนกันทำช่ำไถกูซัดมันแอคแท็กแอคแท็กเข้าเลยครับเข้าเลยครับ พี่พร้อมจะคีเข้าที่หน้าแล้วครับเทวนัทบินอยู่กลางอากาศพี่เก็บงานนะครับผมเทวนัท1 นัด2 นัด3 นัดไม่คีเลยเทวนัทตายซัดเทนต่อ5 นัดอันติยัดหน้า6 7 8 9เฮ้ยมึงคีบ้าง9 ทีแล้ว10ไอ โอ้โห ไม่คีเลย skin นี้ไม่คีเลยอะไรกันครับเนี่ยผมโดนเพื่อนหลอกเลยมันบอกคีทุกดอกมันไม่คีสักนัดเลยไปเมื่อกี้10 ทีขอไป10 ทีกูงอนละกูไม่ออกแล้วคีมึงไม่ต้องคีแล้วกูออกดาบแดงเลยครับเอาดิเน้นทุบสด อุ้ยอีลูเมีย ผมว่าผมต้องแวะไปหามันหน่อยละ แต่ผมมีธุระไป ผมมีธุระกับมังก้าที่มันจะเดินกลับมาก่อน เฮ้ยมันไม่เดินกลับมานั่นได้เลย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  ปึ๊บพี่มาละน้องอีลูเมียความแค้นต้นเกมทุบ2ทุบ3ทุบ4ทุบ5ตายหมดครับไปเกิดหมดสวยเวทบูต่อขออนุญาตเวทบูนะครับผมช่วยบนหน่อยครับโรมผมได้กลางนะเนี่ย ขับไว้ขับไว้คัดไว้ขับไว้ โอ้โห สวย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 ไปฆ่าได้เนี่ยแบบเนี้ยลาก่อนครับผมอันติยัดหน้าครับผมทุบ3ทุบ4ทุบ5ทุบ6ขี้บ้าง ไม่ขี้เลยจะทุบจนตายบอกแล้วกูไม่พึ่งขี้แล้วเอาดาบแดงซัดหน้ามันเลยครับไม่ต้องมีแล้วคงขี้อะ หมอทอดแทงให้ผมเปล่าวะเฮ้ยสวยสวยสวยทุบให้2 ทีเฮ้ยแล้วเราคีด้วยนะอันติยัดหน้าแล้วทุบเข้าไปทีนึงโอ้โหเป็นยังไงสวยหมอทอดเพื่อนดีมากแทงสวยมาก มาเก็บเลือดก่อนโอ้คุณทุบแรงไปหน่อยนะครับเชียว damage no คีป้อมแตกเลยแล้วเราก็อยู่กับลิงน้อยใจประชดชีวิตไม่ออกคีนะครับทุกคนมึงไม่ต้องคีก็ได้ดาบแดงชิ้นแรกอย่าหาทำนะทุกคนมันไม่ได้ดีนะ แต่กูงอนไง กูงอนไงปกติไม่ได้ขี้งอนนะแต่งอนแล้วบอกขี้ทุกนัดแต่แม่งไม่ขี้เลยดูดิทุบสดจนตายแท็กไป เทลนัทไปเกิดแล้วเพื่อนโชคดีมึงเป็น carry แต่ว่ามึงโอ้โหแบบมึงคิดว่าเทนบอกว่ามึงได้สินะดึงมาอุ้ย flicker โยก ทุบหนึ่งทุบสองทุบสองนะทุบสามทุบสี่ทุบห้า โอเคทุบหกทุบเจ็ดทุบแปดไม่ขี้สักดอก ไม่ขี้จริงไม่ออกจริงครับขี้อะไปโบเคนครับจอเกาะได้ damage 110ทุบสดอยากจะขี้ก็ขี้ถ้าไม่ขี้ก็ไม่งอเว้ยมาแน่ มันขำเยาะเย้ยผมปะเนี่ยไอ้ลิงตัวเนี้ย ไปขี้สมน้ำหน้าไอ้ควาย อิลูเมีย กูรู้ว่ามึงเล่น offlane แต่มึงอย่าลืมว่ามึงเป็น mage โอเคอิลูเมียไปเกิดแล้วลิงผู้ที่ไม่สวดมนต์
お前はもう死んでいる。
ทุบสดหนึ่งทีสองทีสามทีสี่ทีไม่ต้องคีก็เกิดได้เสีย flicker ด้วยวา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 ย สวยครับ คีสองทีติดนะกับคีปเนี่ยขยันคีเฮ้ยดึงมาดิ เฮ้ยสวยทุบสอง ulti ยัดหน้าสามโอ้โห double kill แบบไม่ต้องมี critical และประกาศอย่างแท้ครับผมเพื่อนกูที่อยู่ดาวอังคารมึงเอากูไปสว่าง skin มึงไปคีเลย ได้จอก่อนแล้วครับทุกคน อีกฝั่งโปปะเนี่ยโปลดอัตรา critical ผมพวกมันจะได้หลงโปกันแน่นอนลิงโปคีโปคีเอาลิงโป ถุงมือคีเอามาทำไม บอกว่าไม่ออกคือไม่ออกเราเล่นนะขออันนึงแล้วกัน <laughs> เราต้องปล่อยวางอีโก้แล้วครับแต่พาเพื่อนแพ้ไม่เอาไม่เอากายหงิดไม่งอนโอเอนะกายหงิดนะ ถุงมือคีเพิ่มดวงหน่อย สามโอเคคีแล้วคีแล้วคีมังกรคีกี่ดอกมาดูกันครับ1 นัด2 นัด3 นัด4 นัด5 นัด6 นัด7 นัด8 นัด9 นัด10 นัดไม่คีเลยกูขายแล้วถุงมือกูว่ามึงถุงมือบูดกูขายจริงแล้วของพูดจริงทำจริงอะดูดิมันไม่คีเลย ไม่คีเลยโอ้โหหรือมันไม่เกี่ยวที่ skin มันอยู่ที่หลังจอวะคือมึงจะเอากูดวงเกลือดวงซวยยันอัตรา critical ของเกมเหรอเฮ้ยไม่เอาป้อมครับโบกแล้วครับโมโหแล้วไปลงที่คนไปครับหายตัว เข้าไปครับดูครับผม ulti ยัดหน้าครับผมตายครับ damage สดครับ ulti ผมแรงมากเขาไม่มีคีเป็น damage pure แล้วก็ทุบใส่หน้า เกือบตายนะเกือบตายนะ หายตัว เห็นเอรันดอร์ซุ่มอยู่ในพุ่มครับผม สวัสดีจ้าตัวเองไปไหนจ้าคนดีมีพี่เป็นแฟนหรือเปล่าวุบวับบ่อมึงวุบวับบ่อมือวับบ่อ จ้าเอ๋ตัวเองโอ้ยเชี่ยไปทางนู้นโดนหลอก <laughs> มีหน้าดักอะแล้วมีหน้าผมดักอะเรียบร้อยเอรันดอร์วายตัวเอง มีนา ไปไหนจ้าตัวเองจ๋า อาจารย์ตัวเอง ไปไหนไม่ขี้โว้ย1,900แทนหนอกูทุบสดทุบสดเฮ้ยขี้มันขี้ผมดอกหนึ่งทุบสดทุบสดจนแทนแตกคิดเอาละกัน passive เด้งเลือดก็เด้งไม่อยู่เจอดาบแดงไปเคฟเซนติอ่ะงอผมบอกออกก็ได้ออกก็ได้ครับ เห็นนายงอนนะเลยออกนะ ใครงอนกันแน่วะ เสียงขำลิงแม่งโคตรกวนตีนไออีลูเมียตัวนี้กวนตีนนะสวยครับผมสวยครับทุบทุบ เกยโยก ลาก่อนนะรองเท้าตีไวตีไวไปก็เท่านั้นมันไม่ขี้อยู่ดีออกต้านเวทดีกว่า โอ้โหขี้ 3,700 ขี้แรงมากนะตกใจเลย โอ้ขี้ 4,700 เน้นดวงไม่ดีแต่ว่าขี้ที่หัวแตกแล้วกัน อังหงิดมาขนาดนี้แล้วกลางเต็มบกนะรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บเคลียร์บนอยู่ โอเคกลางทัดเลยทัดเลยทุบป้องอติปาโอ้โหหายเลยทีเดียวเลยโอ้ยขี้ 4,000 โอ้ my god พลังแห่งดาบแดงโอ้โหคือขนองครับทุบป้อมแรงมากครับพลังแห่งดาบแดงไม่จบด้วยวิ่งไปหาเทวนาถเพื่อมาโชว์พลังว่ากูไม่ขี้มึงก็จะเอาขี้แล้วมันงอผมช่วง late game ทุกคนขี้แล้วเอาขี้ดิขี้ดิวะ3 ล้านล้านตีเอา อึ้งกันหมด จบเลยได้ครับลากังก้าเกิดกันอยู่เปล่า ถึงคีไม่ออกพี่ก็โหดนะไม่เชื่อดูนะ1ที2ที แล้วก็ทีสุดท้ายครับ คิดว่าเดี๋ยวปอนมึงรอดเหรอมาเลย ให้มันรู้ซะมั่งว่าลิงตัวเนี้ยถึงไม่ติดครีก็ สัตว์น้องลงไปนอนได้เรามาไม่เน้นคีขนาดนี้แล้วเราต้องออกอะไรครับทุกคน ดับแดงอุ้ย เราเสีย dark ไม่ต้องห่วงครับลิงตัวนี้เอาอยู่ทุกคน เทนเหรอเทนก็กลัวกระบองผมนะผมบอกให้ ระวังระวังเทนมันป่วน เฮ้ยสวยเด้ทุบ เชี่ยเชี่ยเชี่ย ไม่สวยไม่สวยไม่สวยถอยมาก่อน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 หนึ่งหนึ่งหนึ่งผมจะได้ดับแดงเล่มแล้ว โอ้ขี้ 5,000มาดีมาดี ทุบตรงนี้เสร็จได้ดับแดงแล้วครับสวยโอเคผมเอามังกรให้นะ มาดีมาดีโอ้โห มันอันตีเปิดแมปกูด้วย โอ้แล้วมันเดินขึ้นมาปิดกูละชิบหายอีลูเมียนี่แม่งตัวกวนตีนจริงๆนะกวนตีนแบบ กวนตีนจริง หมดคำจะพูดโดนแย่งมังกรด้วยแต่เทนมันเห็นผม ช่วยด้วยครับทุกคนถ่ายมาสิจ้าตัวเองถ่ายมาสิจ้า <laughs> กูมาล้มมึงแล้วไอ้เทวนาถ ปุ๊บปุ๊บโอ้โหสองทีหายแล้วกูขี้อ่ะกูขี้อีกแล้วมาเนี่ยกูไม่งอไอ้เทมพลังดาบแดงสองเล่มเข้าไปทุบหลังไอ้สัตว์เล็งเทนเฉยกูทัว ไม่ขี้แต่หัวแตก 5,000 ไอ้แทนทุบหนึ่งทุบสองอัตยานะทุบสามไม่ต้องขี้ก็ส่งเทนลงไปนอนจูบพื้นได้ คนนี้เอาก่อเกิดครับ มาแล้วใครกันเท่ากับตายครับผม เตือนแล้วนะทุบหนึ่งทุบสองหายครับขีทีหนึ่งทักทาย เฮ้ย ตลกเหรอตลกเหรอตลกเหรอกูไม่ได้เดินครับกูไม่ได้เดินหายตัวหายตัว กูเกิดขายซื้อรองเท้า ซื้อมาเร็วอุ้ย สวรรค์ส่งกีชิ้นที่2มาให้งั้นกูซื้อแตกครับหายมึงกล้ามากกด carry mage 4ตัวมาต่อหน้าลิงที่หยิบมา pick แรกๆเรื่องเบเบ้มากน้องชาย สุดท้ายเราก็ออกคีสี่อันจะได้นะครับอุ้ยเฮีย ถอยมาถอยมาเฮ้ยเราคำไหนคำนั้นไม่ออกดิขอรองเท้าเอา dark เลยทุกคน มานี่มานี่มาเอา dark มาเอา dark มาเอา dark ผมพ่วง rune ดูดเลือดมา5เม็ดนะครับเห็นช่วงนี้เขานิยมเอา rune ดูดเลือดให้ลิงพ่วงมาเราก็จัดมาบ้าง ถ้าเทนเอ็กคิลิเบอร์ลาได้นี่ฮาอยู่นะเอ้ยถอยกันดีกว่าถอยกันหน่อยเดี๋ยวมันโยน เฮ้ยมันสวมมันอะอย่าให้มันนะอย่าให้มันอย่าให้มัน อีมานากูไม่มีชิบหายแล้วทุกคน ต้องลาดว่ะเข้าเลยเข้าเลย โอเคสวย ผมลาดดักได้ รู้จักกันยินมือคนป่าน้ำปลาร้าอ้าวมึงมอบเลยเหรอขออนุญาตทุบ1ที2ที3ทีครับผมไปเกิด เรียกก็อสเลเยอร์ซะหน่อยตามธรรมเนียมไอเอรันดาช็อตแรกมึงวิวับเหมือนหล่อแล้วเทนถ่ายช่วยมึงกับอิลูเมียใช่ไหมกูมาแล้วทุบ1หลบได้เหรอกูใส่สุดทุบ2ทุบ3มาเนี่ยลิงตัวนี้ทุบป้อมแรงเว้ยดาบแดง2เล่มโจมตีกายภาพล้วนๆแต่แรงไม่พอที่จะจบบ้า จบบ้าไม่มีกูได้ไง คีไม่ออกเลยครับทุกคนประชดชีวิตไม่ออกคีเลยขึ้นดาบแดงชิ้นแรกอันนี้ไม่น่าเกี่ยวที่ skin นะครับทุกคนไอเรื่อง critical เนี่ยมันอยู่ที่นี่ครับ หลังจอดวงคนเล่นเท่านั้นแหละปัจจัยอื่นไม่ได้โกงไม่ได้เกี่ยว skin ไม่มีผลกับเกมอยู่แล้วดู damage กันครับว่าคีแทบไม่ออกทั้งเกม damage เท่าไหร่อุ้ย 42.1 เอาเรื่องนะแต่อย่าเล่นนะครับทุกคนลิงเล่นคีโหดที่สุดแล้วครับอย่าไปชดชีวิตออกดาบแดงชิ้นแรกเหมือนผมเลย อุบาท <laughs> ทุบแบบไม่หวังคี ทุเรศโอเคครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กายหงิด Channel ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้กายหงิดขอตัวลาไปก่อนไปไหนรู้ไหมครับไปสัตว์หน้าไอ้เพื่อนผมคนนั้นนี่แหละ